กำลังถ่ายรูป
ครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เรียกความเรียบร้อย
อีหลามาแล้วครับพี่น้องอีหลามาแล้ว
เดี๋ยวมันเริ่มขายบัตรค่อยเข้ามา
ตอนนี้ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะครับ
แต่ว่าผมสักเนี่ยมันลำ
เดี๋ยวหนูขอด้านหน้าเว
มาหอดโอเคโอเคครับโอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวไปพ้อกันหน้าเวทีอีกรอบหนึงนะครับสำหรับ
เดี๋ยวไปพรอีหลาช่วงเช้าๆนะครับพี่น้อง
ไม่หมายถึงว่าสามคน
รอเหลืออีกสามคน
โอ้
อ่ะคือไอ้เนี่ย
แต่บ่เบาบ่งงเลยนี่
น้องหมอนอิงขอหน่อยลูก
มองกล้องเลยนะคะ
อยากเห็นภาพรุดไหมอีหลาว่าอีหลาว่าคือว่าภาพรุดอยากเบิ่งเลยเด้อ
พี่หมอนลบแล้วภาพรุดใจแคบไปค่ะ
พี่ไผ่แคปทันบ่
ไม่มีใครแคปทัน
ว่า
ใช่
เฮ้ยโชคดีมาก
เอาย่างออกมาจากตั้งกล้องข้างใน
เราไปหน้าเวทีกัน
เดี๋ยวเชิญข้างในเลยนะคะ
เดี๋ยวนะว่ากล้องหันไปทางเดียว
เดี๋ยวหนูขออนุญาตเข้าด้านหน้า
อ่า
เดี๋ยวเชิญด้านในนะคะ
ไปครับหน้าเวทีแล้วมัน
ซื้อบัตรเอาไปเลยเด้อจ้า
จ้า
อีหลาสิขายบัตรได้บัตรที่นี่ขายเสือแล้วขายบัตรได้บัตร
ไปขายเลยขายบัตรหน้าประตูเลยพักหนึ่งหลายเลยดึงคนก่อน
ครับผม
ไปขายบัตรหน้าประตูเลย ไปชวนไปละ
อีหลาไปเช็คเศร้าแล้วครับพี่น้อง
ฝากไอ้เต้ยก็ได้พี่เต้ยฝากหน่อยค่ะห้ามกิน ห้ามกิน ห้ามกิน นับไปแล้ว มี8อันแน่ๆคอยนับแล้ว
ห้ามกินอมได้
พอกันช่วงเช็คเศร้าแล้วครับพี่น้อง
แค่นี้นะของแท้แท้วะ แกตัวดีแกแท้ที่สุดแต่ว่าฉันนั้นบอกสะดุดแกตัวดีแกแท้ที่สุดแต่ว่าฉันนั้นบอกไม่พูดแกแท้จริงนะบอกเลยบอกเลยนั่นจริงนะบอกเลยฉันก็ของจริงบอกเลยของแท้และของดี ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ กูของจริงกูของแท้คุณต้องน้องต้องจริงด้วยนะที่แท้กูไม่ผิดแท้ต้องจริงผิดนะไม่แท้ของแท้กูจะรู้ไว้กูของแท้ของจริงรู้ไว้ ของจริงไม่ยกองค์กระทูพูดกูผิดหน้ามึงกูจะมารู้เรื่องของกระโทษกูกระแทกกูตีหน้ามึงแล้วกูทิ้งมากระแทกแทกหนาแล้วกูทิ้งมากระแทกมันหนามันกระโยกมันกระแทกมันหนามันกระลุดมันกระแทกกระโทษกระโทษกระแทกกระโทษกระแทกกระโทษกระแทก ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ งานนี้บ่าวเอกของแท้ ส่วนด้านนู้นน้องโชคของแท้ ด้านหลังให้ผมเล่น แกนั่นแหละของแกแกบอกว่ามีของแกฉันก็รีบขอเราไปบอกแกขอตั้ง200ความแกฉันแกแต่คนตะโคตรแม่ว่าแกเดินมาทำก็ไม่รู้ว่าแกบอกให้ฉันที่ไม่รู้เที่ยวเพลงกับพี่ต้นซาบูฉันโตอยู่ในสตู ว่าผมของแท้เรื่องมึงเรื่องนี้ฉันไม่พูดแน่ๆแต่สาวน้อยเป็นที่ฉันจะเอาพวกแกถ้าฉันไม่ได้เอาให้คนไม่ได้แน่ของแท้ของแท้ได้ก็ได้ของแท้ได้ก็ได้ของแท้ ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของจริงนะของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงของแท้ส่งเสียงดัง
กำลังหาสาวกำลังขึ้นใหม่ก่อนออกไปใส่ความเงียบต้องกิน รับบ่ได้ดอกที่ว่ากันมาอยู่เวิงรับบ่ได้ดอกยังพอบอกให้คนเวิงมันต้องสวยต้องตึงชีวิตมันจังมั่นใจ ไปทางใดคอยก็ต้องพบวิชีวิตช่วงนี้ให้ขาดหนีบ่ได้ คงคอยต้องเรียกเนียนตามสไตล์ก่อนไปหาลองใจ คอยขาดบ่ได้คือ มีน้อยบ่รอไหนจะมีกันอยู่ทางพี่ โมเขาเอิ้นสาววิใหญ่เอาซ้ำพี่ จนหมู่เขาเอิ้นสาวพี่ใหญ่ให้มีกรีดลมพัดมาแต่ละที ต้องยกวีใหญ่ขึ้นมาโชว์ รถแห่คอยก็ยังพกหวี ในกระเป๋าก็มีหวีคอยมีเป็นโหล ของคอยซื่อๆ นี่ล่ะให้มันโกโก้ กะซ่างแล้วแต่ไผสิว่าโพดโพ กะส่วนเขาเอิ้นฟาดที่โท สาวใหญ่มาแล้ว จนหมู่เขาเอิ้นสาวพี่ใหญ่ยังฮักวี จนหมู่เขาเอิ้นสาวพี่ใหญ่ให้มีกรีด ลมพัดมาแต่ละที ต้องยกวีใหญ่ขึ้นมาโชว์ รถแห่คอยก็ยังพกหวี ในกระเป๋าก็มีหวีคอยมีเป็นโหล พกไปซื่อๆ นี่ล่ะให้มันโกโก้ กะซ่างแล้วแต่ไผสิว่าโพดโพ ส่วนคนเอิ้นฟาดที่โท สาวพี่ใหญ่มาแล้ว ว่าตกผู้ใดสิแซว คอยมั่นใจกับพี่ใหญ่
เครื่องดื่มชูกำลัง M150 ไม่มีลิมิตชนิดเกินร้อย แบบที่สดแท้ 100% ตราอร่อยดี อร่อยที่ไทย อร่อยไกลทั่วโลก ไปที่กับน้องมานะ น้องขวัญ น้องแซม น้องพลปกรณ์ อลิสา เสียงใส เพชรบ้านแพง